PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง AlphaFold ครับ เป็น เอ ไอ ที่เอ่อหลายคนบอกว่าปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ
ความสามารถของมันคือการไขโครงสร้างสามมิติของโปรตีนเอ่อเหมือนเราได้เห็นพิมพ์เขียวของสิ่งมีชีวิตในระดับเล็กสุดๆ เลยนะครับ ซึ่งความสำเร็จตรงนี้แหละครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโปรเจกต์อื่น ๆ ตามมา อย่าง AlphaGenome ที่พยายามใช้ เอ ไอ เข้าใจจีโนมมนุษย์เหมือนกัน
ค่ะ เชื่อมโยงกันเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมไอ้รูปร่างสามมิติเนี่ยมันสำคัญยังไง แล้ว เอ ไอ อย่าง AlphaFold มันเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารที่รวบรวมเรื่อง AlphaFold โดยเฉพาะเลยนะครับ เริ่มจากปัญหาคลาสสิกเลย คือปัญหาการพับตัวของโปรตีน เอ่อทำไมรูปร่างมันสำคัญขนาดนั้น
ค่ะ อันนี้เป็นหัวใจเลยนะคะ
ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนกุญแจกับแม่กุญแจนะครับ มันต้องมีรูปทรงพอดีกันเป๊ะๆ มันถึงจะไขได้
ใช่เลยค่ะ ของเราก็ต้องมีรูปร่างที่ถูกต้องเป๊ะๆถึงจะไปจับกับเชื้อโรคได้พอดีค่ะ
ใช่ครับ หรือบางทีถ้ารูปร่างมันผิดเพี้ยนไปนิดเดียว ที่เรียกว่าการพับผิดรูปหรือ misfolding เนี่ย
ค่ะ อันตรายเลยนะคะ
อาจจะนำไปสู่โรคได้เลย อย่างอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน พวกนี้ก็เชื่อว่าเกี่ยวกับการพับผิดรูปของโปรตีนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการรู้โครงสร้างสามมิติที่ถูกต้องนี่คือสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แต่ว่ามันยากมาก
ยากยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือมันมีความท้าทายที่เรียกว่า Levinthal's Paradox ค่ะ เขาคำนวณว่าถ้าโปรตีนสักเส้นหนึ่งเนี่ย จะลองพับตัวเองไปเรื่อย ๆ แบบสุ่มๆ หาทางที่เป็นไปได้ทั้งหมด เออมันต้องใช้เวลานานกว่าอายุของจักรวาลนี่ค่ะ
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แสดงว่าในธรรมชาติเนี่ย มันต้องมีกลไกบางอย่าง ไม่ใช่การเดาสุ่มแน่นอน แล้ววิธีทดลองแบบเดิมๆ ที่เราใช้กันมา อย่างเช่น X-ray crystallography เนี่ย ก็ต้องเอาโปรตีนไปตกผลึกก่อน ซึ่ง
ซึ่งไม่ใช่ทุกตัวจะตกผลึกได้ง่าย ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ บางตัวทำไม่ได้เลย หรือใช้เวลานานมาก แล้วก็มีเทคนิคอื่น ๆ อย่าง เอ็น เอ็ม อาร์ หรือ Cryo-E M ก็มีข้อจำกัดทั้งเรื่องขนาดโปรตีน ความซับซ้อน แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงด้วยค่ะ
อืม ก็เลยกลายเป็นว่า ข้อมูลโครงสร้างสามมิติที่เรามีจริง ๆ จากการทดลองเนี่ย มันน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนโปรตีนทั้งหมดที่เราเจอ
ใช่ค่ะ เป็นคอขวดสำคัญเลย โดยเฉพาะเวลาเราจะพัฒนายาใหม่ ๆ ค่ะ
ครับ และนี่ก็คือจุดที่ AlphaFold ซึ่งพัฒนาโดย DeepMind ของ Google เนี่ยเข้ามาพอดีเลย
เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาเลยนะคะ ยิ้ม
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ หัวเราะเล็กน้อย คือ AlphaFold ใช้ Deep Learning เข้ามาช่วย สิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ได้ใช้วิธีลองผิดลองถูกแบบเก่าๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมันทำยังไงคะ
มันเรียนรู้จากข้อมูลโปรตีนจำนวนมหาศาลที่เรามีอยู่แล้ว เพื่อทำนายสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์เชิงพื้นที่
ความสัมพันธ์เชิงพื้นที่
ใช่ครับ คือแทนที่จะลองพับไปเรื่อยๆ มันพยายามจะทายว่ากรดอะมิโนสองตัวที่อยู่ห่างกันในสายยาวๆเนี่ย พอโปรตีนมันพับเป็นสามมิติแล้ว มันควรจะอยู่ใกล้กันแค่ไหน หรือทำมุมกันยังไง
อ๋อ เหมือนเดาตำแหน่งของปมเชือก แทนที่จะพยายามคลี่เชือกทั้งเส้นออก
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ มันเน้นไปที่การทำนายระยะห่างกับมุมระหว่างกรดอะมิโนต่าง
แล้วมันเรียนรู้ความสัมพันธ์พวกนี้มาจากไหนคะ อ๋อ มันมีเทคนิคที่ฉลาดมากค่ะ คือมันไม่ได้ดูแค่โปรตีนเป้าหมายตัวเดียว มันใช้สิ่งที่เรียกว่า multiple sequence alignment หรือ เอ็ม เอส เอ
ๆ เอ็ม เอส เอ
ค่ะ คือการไปดูโปรตีนที่คล้ายๆกันในสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ถ้าเราเห็นว่ากรดอะมิโนตำแหน่ง A กับตำแหน่ง B เนี่ย มันมักจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อม ๆ กันเสมอในวิวัฒนาการ อ่า เหมือนมันไปด้วยกันตลอด
ใช่ค่ะ
เรียกว่า co-evolution อันนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าในโครงสร้างสามมิติเนี่ยสองตำแหน่งนี้มันน่าจะอยู่ใกล้กัน หรือมีปฏิสัมพันธ์กัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือดูจากญาติญาติของมันเพื่อมาเดาโครงสร้างของตัวมันเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้ว AlphaFold รุ่นหลังๆ อย่าง AlphaFold ทู เนี่ย ก็ใช้สถาปัตยกรรม เอ ไอ ที่เรียกว่า Transformer ซึ่งเอ่อมันเก่งเรื่องการมองเห็นความสัมพันธ์ระยะไกลในข้อมูล
เหมือนที่ใช้ในโมเดลภาษาใหญ่ ๆ หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หลักการคล้ายกันเลยทำให้มันจับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในสายโปรตีนได้ดีขึ้นมาก แล้วมันก็มีกระบวนการปรับปรุงซ้ำๆ iterative refinement คือทำนายเสร็จก็เอาผลไปปรับปรุงแล้วทำนายใหม่ วนไปเรื่อยๆ จนได้โครงสร้างที่แม่นยำขึ้นค่ะ
แล้วข้อมูลที่มันใช้เรียนรู้ล่ะครับ มาจากไหน
หัวใจสำคัญเลยคือ Protein Data Bank หรือ พี ดี บี ค่ะ อันนี้เป็นฐานข้อมูลสาธารณะที่รวบรวมโครงสร้างโปรตีนสามมิติ ที่ได้จากการทดลองจริง ๆ ทั่วโลก
อ๋อ เหมือนเป็นเฉลยให้ เอ ไอ เรียนรู้
ใช่เลยค่ะ เป็นข้อมูลเฉลยชุดใหญ่เลย พอ เอ ไอ เรียนรู้จากตัวอย่างเยอะๆ มันก็เริ่มจับรูปแบบได้ และทำนายโครงสร้างของโปรตีนที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนได้แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งความแม่นยำนี้ก็พิสูจน์แล้วในการแข่งขัน แคส ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แคสนี่เหมือนเป็นเวทีโอลิมปิกของการทำนายโครงสร้างโปรตีนเลย AlphaFold ทำผลงานได้ดีมากจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วผลกระทบมันต้องมหาศาลแน่ ๆ เลยครับ ที่เห็นชัด ๆ เลยก็คงเป็นเรื่องการพัฒนายาใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ พอเรารู้โครงสร้างสามมิติของโปรตีนเป้าหมาย อย่างโปรตีนของเชื้อโรค หรือโปรตีนในร่างกายเราที่ทำงานผิดปกติเนี่ย การออกแบบยาที่มันจะเข้าไปจับกับโปรตีนนั้นพอดีเป๊ะๆ ที่เรียกว่า structure based drug design มันก็จะทำได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น
ลดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลยสิครับ
เยอะมากค่ะ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมา การที่เราเข้าใจโครงสร้างของโปรตีนหนาม spike protein ของไวรัส SARS-โค วี ทู ได้เร็วเนี่ย ก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาวัคซีนอย่างมากเลยค่ะ AlphaFold ก็มีบทบาทตรงนั้นด้วย
อืม จริงด้วยครับ นอกจากยา วัคซีนแล้วมีด้านอื่นอีกไหมครับ
ก็มีการนำไปใช้ในการออกแบบเอนไซม์ใหม่ๆสำหรับใช้ในอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมอาหาร หรือพลังงานทดแทน หรือแม้แต่การทำความเข้าใจโรคทางพันธุกรรมต่างๆ ค่ะ
มันเหมือนกับว่า AlphaFold เปิดประตูสู่คลังข้อมูลโครงสร้างโปรตีนขนาดใหญ่ ที่เมื่อก่อนเราเข้าถึงยากมาก
ใช่ค่ะ ทำให้นักวิจัยทั่วโลกเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นมาก เร่งการค้นพบใหม่ๆ ในวงการชีววิทยาโครงสร้างไปเยอะเลยค่ะ อาจจะพูดได้ว่ามันปูทางให้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีววิทยาแขนงอื่น ๆ มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่มันมีข้อจำกัดหรือประเด็นที่เราต้องระวังบ้างไหมครับ กับเทคโนโลยีนี้
แรกเลยคือ AlphaFold เนี่ยมันเก่งเรื่องทำนายรูปร่างหรือโครงสร้าง แต่มันไม่ได้บอกหน้าที่ของโปรตีนนั้นโดยตรงนะคะ
อ๋อ คือรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไร
ประมาณนั้นค่ะ นักวิจัยยังต้องเอาโครงสร้างที่ได้เนี่ย ไปวิเคราะห์ ไปทดลองต่อ เพื่อจะเข้าใจว่าจริงๆ แล้ว โปรตีนตัวนี้มันทำงานยังไงในเซลล์ และก็ยังมีโปรตีนบางประเภทที่ AlphaFold อาจยังทำนายได้ไม่แม่นยำเท่าที่ควร เช่น โปรตีนที่มันยืดหยุ่นมากๆ เปลี่ยนรูปร่างไปมาได้ตลอดเวลา
พวก Dynamic Proteins
ใช่ค่ะ หรือพวกโปรตีนที่โดยธรรมชาติแล้ว มันไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน disordered proteins หรือพวกโปรตีนที่ทำงานเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆ ซับซ้อนซับซ้อน หลายๆ ตัวมาประกอบกัน complexes
แม้ว่าจะมี AlphaFold Multimer ที่ออกมาช่วยเรื่องนี้แล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ ก็ยังมีความท้าทายอยู่ แล้วความแม่นยำก็ขึ้นอยู่กับว่ามีข้อมูลโปรตีนคล้ายๆกันใน พี ดี บี มากน้อยแค่ไหนด้วย ถ้าเป็นโปรตีนที่แปลกมากๆ ไม่เหมือนใครเลย ก็อาจจะทำนายได้ไม่ดีเท่าไหร่
เข้าใจครับ แล้วประเด็นอื่นๆล่ะครับ อย่างเรื่องจริยธรรมหรือการนำไปใช้
ก็มีค่ะ เช่น เรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ ใครจะได้ใช้ ใครจะไม่ได้ใช้ หรือความเป็นไปได้ที่จะมีคนเอาไปใช้ในทางที่ผิด เช่น ออกแบบสารพิษ หรืออาวุธชีวภาพ อันนี้ก็ต้องมีการกำกับดูแลที่ดี
อืม น่ากังวลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องการตีความผล คือถึงจะได้โครงสร้างมาแล้ว ก็ยังต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการแปลผลอยู่ดี ไม่ใช่ว่า เอ ไอ บอกมาแล้วจะเชื่อได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะถ้าจะเอาไปใช้ในการตัดสินใจสำคัญสำคัญ อย่างการผลิตยาหรือการรักษาคนไข้เนี่ย ยังไงก็ต้องมีการตรวจสอบยืนยันผลด้วยการทดลองตามมาตรฐานสากลอย่าง จี เอ็ม พี หรือ จี แอล พี อย่างเข้มงวดค่ะ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วย แต่ไม่ใช่ผู้ตัดสินใจสุดท้าย
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้ว AlphaFold ก็ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญมาก ๆ นะครับ ที่ใช้ เอ ไอ มาช่วยเร่งความเข้าใจเรื่องโครงสร้างโปรตีน ซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเลย
ค่ะ ปฏิวัติวงการเลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วก็กำลังส่งผลกระทบกว้างขวางมาก ๆ ทั้งในงานวิจัยพื้นฐาน แล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้ทางการแพทย์และอื่น ๆ อีกมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามต่อไปที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ให้ข้อมูลโครงสร้างได้เร็ว และเยอะมาก แต่ยังไม่ใช่หน้าที่โดยตรง แล้วความท้าทายหรือโอกาสต่อไปคืออะไรคะ ในการที่เราจะเอ่อตีความข้อมูลโครงสร้างมหาศาลเหล่านี้เพื่อให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าชีวิตมันทำงานยังไงในระดับที่ลึกที่สุด
อืม นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับว่า เราจะเชื่อมโยงจากโครงสร้างไปสู่หน้าที่ และความเข้าใจในภาพรวมได้ยังไงต่อไป